คุณเคยประสบปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานเครื่องเลเซอร์เหล่านี้หรือไม่ การติดตั้งยาก การใช้งานที่ยาก การหาที่วาง และโปรแกรมที่คุณก็ไม่รู้ว่าจะใช้โปรแกรมอะไรดี ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป ถ้าคุณรู้จักกับ Flux Beamo เลเซอร์ที่ใช้ง่ายที่สุดณ ปัจจุบัน และนี่ก็คือ Flux Beamo เครื่องเลเซอร์ระบบ CO2 ที่ใช้งานง่ายที่สุดในปัจจุบันนี้นะครับ ก่อนเราจะมาดูข้างใน เราจะมาดูดีไซน์ของตัวเครื่องกันก่อนนะครับ ตัวเครื่องก็จะมีขนาดกระทัดรัดนะครับ ขนาดของมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 62 คูณ 45 เซนติเมตรเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นตัวเครื่องนี้คุณสามารถเอาไปวางที่ไหนก็ได้ แล้วแต่สะดวกนะครับ ส่วนวัสดุของตัวเครื่องนะครับ ก็จะเป็นโลหะสีดำนะครับ เป็นโลหะนะครับ ฉะนั้นแข็งแรงแน่นอน ส่วนฝาเปิดปิดก็จะเป็นพลาสติกอะคริลิกนะครับ เปิดปิดง่ายมาก ตัวฝาเนี่ยเขาจะมีเซ็นเซอร์ ถ้าเกิดว่าเปิดตอนที่เครื่องทำงานอยู่ เครื่องจะหยุดเองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ เพียงแค่กดแค่นั้นเอง แล้วก็ยังมีหน้าจอ LCD นะครับ เป็นจอสัมผัสอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งขนาดใหญ่มาก แล้วสีสันของจอก็สวยงามใช้งานง่ายมากนะครับ ตัวเครื่องก็ยังมีระบบ Wi-Fi นะครับผมเครื่องมีโมดูลเสริมมาให้ตัวนี้มาเครื่องเลยนะครับ สามารถสั่งงานไร้สายได้เลยนะครับ ได้ทั้งการใช้งานบนคอมพิวเตอร์และโทรศัพท์ iOS และ Android นะครับ ถ้าเกิดว่าพื้นที่นั้นไม่มี Wi-Fi แต่มีเน็ตคุณสามารถใช้สายแลนได้นะครับ เขาก็มีมาให้และมีช่องเสียบให้ด้วย ถ้าเกิดว่าพื้นที่นั้นไม่มีอินเทอร์เน็ตเลย เครื่องนี้ก็ยังรองรับระบบ USB ในการเสียบแฟลชไดรฟ์และ Copy ไฟล์ลงเครื่องได้นะครับ ต่อไปเราจะมาดูข้างในของเครื่อง Beamo นะครับ ในบริเวณพื้นที่การทำงานเป็นอย่างไรนะครับ และนี่คือข้างในของเครื่อง Beamo นะครับ ในส่วนของเครื่อง Beamo พื้นที่การทำงานก็จะประมาณนี้นะครับ ผมจะอยู่ที่ 30 คูณ 20 เซนนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ในส่วนของรังผึ้งตรงนี้เลยนะครับอันนี้ผมมีแผ่นอะคริลิกอยู่แผ่นหนึ่งออกก่อนนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของรังผึ้งและรังผึ้งตัวนี้สามารถถอดออกได้นะครับ ดึงออกง่ายๆอย่างนี้เลย ซึ่งมันจะเป็นแม่เหล็ก ต่อมาก็จะเป็นระบบแกน ตรงนี้นะครับก็จะเป็น x แกน x แกน y จะเป็นแนวนี้นะครับ แกน x จะเป็นรางแบบ linear นะครับผม ฉะนั้นจะลื่นมากเลยนะครับ ส่วนแกน y ก็จะเป็น linear bearing กับแกนอลูมิเนียมนะครับ แกนอลูมิเนียมก็จะมีขนาดอยู่ที่ 10 มิลลิเมตรนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ และตามแกนพวกนี้นะครับ เราก็สามารถบำรุงรักษาได้ง่ายด้วยการหยอดน้ำมัน และน้ำมันเขาก็มีแถมมาให้นะครับ ต่อมาเรามาดูที่เลนส์นะครับ ก็จะมีตรงนี้เป็นกระจกสะท้อนไปนะครับ แล้วก็เลนส์จะอยู่ข้างในอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็สะท้อนมาจากตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าเขาก็มีที่ปรับมาให้เหมือนกันเนาะ ซึ่งถ้าจะปรับในส่วนของเลนส่วนของกระจกนะครับ เราก็สามารถใช้เครื่องมือ หกเหลี่ยมประแจเบื้องต้นได้นะครับ ซึ่งทาง Beamo ก็แถมมาให้นะครับ แต่จริงๆเราต้องปรับไหมก็ไม่จำเป็นครับ เพราะ หลังจากที่เราแกะกล่องมาก็สามารถใช้ได้เลย ไม่จำเป็นต้องปรับเลน ไม่จำเป็นต้องจูนใดๆทั้งสิ้นครับ ต่อมาก็ดูที่การเดินสายของตัวเครื่องนะครับ ส่วนสายลมสายไฟนะครับเขาจะเก็บเข้ากระดูกงู ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่การทำงานการควบคุมของตัวเครื่องนะครับ ก็จะอยู่บนหน้าจอ LCD ที่เป็นระบบสัมผัสนะครับ เมนูก็จะใช้งานไม่ยากเลยนะครับ แล้วก็มีรูปให้เห็นชัดเจน อันแรกนะครับ Start ก็คือจะเป็นการสั่งยิงเลเซอร์นะครับพอเรากดเข้าไปปุ๊บก็จะมี built-in memory ก็คือในตัวเครื่องนี้ครับจะมีความจำเครื่อง เวลาที่อัปโหลดไฟล์มา มันก็จะอยู่ที่เครื่องแป๊บหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเราอัปโหลดไฟล์ผ่านแฟลชไดรฟ์มันก็จะอยู่ในเครื่องถาวรนะครับก็จะมีตามนี้เลยนี่ก็เป็นล่าสุดนะครับ ก็คือเป็นไฟล์ที่เพิ่งเคยยิง ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Maintain นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการควบคุมส่วนต่างๆของเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวกล้อง ตัวปั๊ม ตัวปั๊มลม ตัวพัดลมเป่านะครับมาเรามาดูในส่วนของกล้องกันก่อนเลย นี่ครับ อันนี้ส่วนของกล้องเนาะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในการเลื่อนแกนเราแป๊บนึงนะครับปึ๊บจะเห็นว่าตัวกล้องมันจะขยับตามนะครับ ตัวกล้องจะอยู่ที่หัว จะอยู่ใกล้เคียงนะครับ เมื่อกี้กล้องนะครับ ต่อมาตรงนี้ก็จะเป็น power นะครับ ก็คือเราเซต power ในโปรแกรมที่เราใช้นะครับ เราเซตมาเท่าไหร่ เราสามารถมาปรับหน้าเครื่องอีกทีได้นะครับ ตรงนี้ก็ speed ก็จะเหมือนกันนะครับ ต่อมาครับตรงนี้ฟังก์ชันมอเตอร์ก็คือเป็นการควบคุมมอเตอร์เฉยๆครับ ไม่มีอะไร ซึ่งเราก็ควบคุมตรงนี้ได้อยู่แล้วนะครับ จะได้ยินเสียงอยู่เนาะ ซึ่งถ้าเรากดขยับไปแล้วเนี่ย เราจะไม่สามารถเอามือไปขยับมอเตอร์ได้นะครับ ฉะนั้นเรากดตรงนี้เพื่อเป็นการยกเลิกการใช้งานมอเตอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นปั๊มลมที่อยู่ที่หัวยิงเลเซอร์นะครับ จะเป็นตัวระบายความร้อนให้หัวเลเซอร์ จะได้ยินเสียงอยู่นะครับ ตัวนี้พัดลมจะเป่าอยู่ที่หัว ส่วนตัวนี้ปั๊มน้ำซึ่งของทั้งหมด นี้นะครับ จะเป็นแบบ built-in ก็คือจะอยู่ข้างในเครื่องหมดเลย ทั้งปั๊มลมทั้งปั๊มน้ำนะครับ ventilator นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพัดลมที่ระบายอากาศออกจากพื้นที่ในการทำงานนะครับ ซึ่งเวลายิงเลเซอร์เนี่ยมันก็จะมีกลิ่นเนาะ เราก็ต้องใช้พัดลมดูดอากาศ ซึ่งก็มีมาเหมือนกันนะครับลองเปิดดู ได้ยินเสียงอยู่นะครับ พัดลมตัวนี้ จะอยู่ข้างหลังเครื่องนะครับ ตัวนี้ backlight นะครับก็จะเป็นหน้าจอเฉยๆนะครับ ก็คือถ้าเรากด backlight ก็คือเป็นการปิดหน้าจอ ส่วนตัวนี้ครับก็จะเป็น touch sign ครับก็คือจะเป็นสัญลักษณ์ในการ touch screen บนหน้าจอนะครับ ต่อมานี้ Cam LED ก็คือที่กล้องครับเขาจะมีไฟ1ดวง ก็คือถ้าเราปิดเงี้ยเวลาเราเปิดกล้องขึ้นมา มันก็จะออกจะมืดนิดนึงนะครับ ส่วนนี้ก็เป็น Work LED ก็คือพื้นที่การทำงานของเครื่อง Beamo เขาจะมีหลอดไฟอยู่นะครับ เราสามารถปิดเปิดได้ ต่อจาก Maintain ก็จะเป็นตัวแอปตัวนี้นะครับก็จะขึ้นเป็น QR code ก็คือถ้ามือถือเครื่องไหนที่ลงแอป Beamo Go ตัวนี้นะครับ แล้วใช้ฟังก์ชันในการสแกน QR code ของตัวโทรศัพท์นะครับ มันก็จะทำการลิงก์ไปที่ตัวแอปโดยอัตโนมัตินะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นฟังก์ชัน Network ตรงนี้ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการบอกว่าเราเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว มี IP Wi-Fi เรียบร้อยนะครับครับต่อมาก็จะเป็นฟังก์ชัน Machine ตัวนี้จะเป็นการตั้งค่าของตัวเครื่องครับ แล้วก็การเปลี่ยนภาษาการแก้ password ตัวนี้ก็จะไม่ได้ถูกใช้งานนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้างหลังของเครื่อง Beamo นะครับ ก็จะไล่จากซ้ายมือก่อนนะครับ ฝั่งนี้ตัวนี้ก็จะเป็นพอร์ต Wi-Fi นะครับ เป็นเสารับสัญญาณ Wi-Fi ก็สามารถหักงอได้นะครับ บิดได้ เปลี่ยนทิศทางได้นะครับ แล้วก็ ดึงออกมาได้นะครับ ตัวนี้จะเป็น USB นะครับ เสียบง่ายมาก แค่นี้เองช่องถัดมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น USB ที่เอาไว้ใช้สำหรับ USB Flash Drive นะครับ ในกรณีที่เราไม่มีอินเทอร์เน็ตก็สามารถเซฟไฟล์จากคอมพิวเตอร์แล้วมาเสียบตรงนี้ได้นะครับ ช่องถัดมาก็จะเป็นช่องสำหรับสายแลนนะครับ ในกรณีที่มีอินเทอร์เน็ตแต่ไม่มี Wi-Fi ก็สามารถใช้สายแลนแบบนี้ได้นะครับ ซึ่งตัวเครื่องก็แถมมาให้ เอาไปต่อคอมพิวเตอร์ได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเสียบปลั๊กนะครับ ก็ใช้สายไฟทั่วไปเลย เหมือนกับคอมพิวเตอร์ เหมือนกับ 3D printer ทั่วไปนะครับ ถัดมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพัดลมระบายอากาศจากพื้นที่การทำงานของตัวเครื่องนะครับ ก็คือระบายกลิ่นออกมานั่นเอง ตัวนี้เขาก็จะแถม ท่อหดมาให้นะครับ ท่อยืดท่อหด ก็จะแถมมาให้นะครับ เอาไว้โยงให้ตัวนี้ ระบายอากาศออกไปข้างนอกได้นะครับ แล้วก็มีตัวล็อกมาให้ด้วย แล้วก็ข้างในในส่วนของเลเซอร์ปั๊มลมปั๊มน้ำจะอยู่ข้างในนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเวลาแกะสักครู่นะครับผม เริ่มด้วยข้างบนกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น แหล่งกำเนิดแสงนะครับ ก็จะเป็นหลอดเลเซอร์นะครับ หลอดเลเซอร์ก็จะยาวตลอดทางเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกนะครับที่สะท้อนไปข้างหน้าอีกทีนึงเนาะ ข้างในกล่องนี้นะครับ ก็จะมีปั๊มลมที่เอาไว้เป่าที่หัวยิงเลเซอร์อีกทีหนึ่งนะครับ คราวนี้ก็ไล่ไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหลอดเลเซอร์ ตัวนี้นะครับ ก็คือปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำตัวนี้นะครับ จะทำหน้าที่หล่อเย็นหลอดเลเซอร์ไม่ให้ร้อนเกินไปนะครับ ส่วนน้ำที่เราใช้ ก็จะอยู่ในนี้นะครับอยู่ข้างใน การใช้งานก็ง่ายแสนง่ายครับ ก็คือเราแค่เอาไขควงปากแบนนะครับ มาไข เปิดฝาออก เอากลวยตัวนี้เสียบเข้าไป เพื่อเติมน้ำนะครับ ซึ่งกลวยตัวเครื่องก็แถมมาให้นะครับ น้ำที่ใช้ก็จะเป็น น้ำเปล่า หรือเป็นน้ำกินก็ได้นะครับ แนะนำว่าให้เป็นน้ำกินนะครับ เพราะว่าจะมีความสะอาด เมื่อต้นคลิปนะครับ ผมได้บอกไว้ว่า Beamo เป็นเครื่องเลเซอร์ระบบ CO2 ที่ใช้งานง่ายที่สุดณปัจจุบันนะครับ แล้วถามว่ามันใช้งานง่ายขนาดไหน นี่เลยครับ เราจะใช้กันผ่านมือถือตรงนี้เลยนะครับ ตัวแอปตัวนี้มีชื่อว่า Beam Go ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีทั้ง iOS และ Android นะครับ ขั้นตอนการใช้งานก็เพียงแค่ให้ Beamo ต่อ Wi-Fi จากนั้นเราก็นำ IP ของเครื่อง Beamo นะครับ มาใส่ในแอปตัวนี้ แล้วเราก็ทำการกด Connect ครับ ก็จะเจอตัวเครื่องนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็กด Confirm ว่าเป็นเครื่องตัวนี้ ตัวแอปก็จะเปลี่ยนเข้าสู่โหมดแนวนอนนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่การทำงานของเครื่องนะครับ ก็จะเป็นส่วนตรงนี้เลย ตัวแอปก็จะมีเมนูสำหรับการใช้กล้องนะครับ แล้วก็จะมีการ set power ของเลเซอร์ที่เราจะยิง แล้วก็การนำเข้ารูปนะครับ ซึ่งเราสามารถวาดรูปง่ายๆในโปรแกรมนี้ได้นะครับ ผมกดตรงนี้ ก็จะมีการเอารูปเข้ามานะครับ การใช้กล้อง คราวนี้ผมจะนำเข้ารูปเข้ามานะครับ ผมจะใช้กล้อง โอเค เอารูปผมเลยแล้วกัน โอเคนะครับ ตามนี้เลย เอารูปนี้นะครับ เสร็จปุ๊บก็กด confirm หลังจากที่ถ่ายรูปเข้ามานะครับ ตัวรูปก็จะถูกแปลงให้เป็นในโหมด grayscale หรือเป็นพื้นที่สีเทาดำขาวนะครับ แล้วก็ทำการกด save คราวนี้กลับมาที่โหมดแนวนอนอีกครั้งนะครับ เราก็จะได้รูปแล้ว เสร็จปุ๊บเราก็เลือกที่วางว่าเราจะยิงตรงไหนนะครับ ผมยิงประมาณนี้ คราวนี้ก่อนจะยิงนะครับ ให้เรามาที่เมนู Set Power ตรงนี้นะครับ แล้วทำการเลือก power ที่เราต้องการจะใช้ คราวนี้ power ตรงนี้เราต้องดูว่าวัสดุที่เราใช้เป็นอะไรนะครับ ซึ่งผมจะ engrave บนอะคริลิก ฉะนั้นผมจะตั้งไว้ที่ประมาณ 45 แล้วกันครับ แล้วก็ speed 100โอเคครับ ถ้าเราโอเคแล้วก็กด go ได้เลยครับ ก็จะเป็นการอัปโหลด สำหรับเจ้าเครื่อง Beamo นะครับ ถ้าถามว่าตัวเครื่องนี้เหมาะกับผู้ใช้ประเภทไหน ผมก็จะบอกว่าตัวเครื่องนี้เหมาะกับผู้ใช้ทุกประเภทนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องนะครับดีไซน์ให้สามารถใช้งานได้ทุกที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวิร์กช็อปเป็นบ้าน เป็นโรงเรียน จะเป็นออฟฟิศหรือจะเป็นที่ไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวเครื่องจะเป็นระบบ built-in ทุกอย่าง ฉะนั้นเรื่องการติดตั้งตัดไปได้เลยครับ เพียงแค่แกะกล่องแล้วเอาเครื่องออกมาวางที่โต๊ะก็สามารถใช้งานได้แล้วครับ อีกทั้งยังมีระบบ safety ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของ safety ประตู เวลาที่เครื่องทำงาน safety ของระบบ cooling ถ้าเกิดอุณหภูมิเกิน ตัวเครื่องก็ทำการแจ้งเตือนเราอีกทีนะครับ หรือถ้ามันถึงขั้นร้ายแรง ตัวเครื่องก็จะทำการหยุดการทำงานให้เราทันทีนะครับ อีกทั้งไฟล์ที่รองรับกับเครื่อง Beamo นะครับ ก็จะเป็นไฟล์เวกเตอร์ต่างๆ ไฟล์รูปภาพทั่วไปก็สามารถใช้ได้นะครับ จึงทำให้ตัวเครื่อง Flux Beamo เหมาะกับผู้ใช้ทุกประเภทครับ